ผมไม่สามารถที่จะใช้คำว่าอ้อนวอนอย่างที่ท่านร้องขอให้ใช้ได้ท่านบอกว่าการที่ท่านจำเป็นต้องมีอำนาจหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นจำเป็นที่ต้องได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดีผมคงไม่มาเถียงเรื่องความดีความงามศีลธรรมจรรยาครับแต่ผมอยากตั้งคำถามกับท่านว่านายกรัฐมนตรีที่ท่านเลือกท่านรู้ตัวหรือยังว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วกี่ปี ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับผมเป็นหนึ่งใน 64,151 รายชื่อ ที่ได้ร่วมลงชื่อกับท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครูบาอาจารย์ของผมและคณะในร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.และแน่นอนครับผมได้รับมอบหมายหน้าที่ประการสำคัญจากพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งให้เป็นผู้อภิปรายเป็นคนสุดท้ายของพรรคก้าวไกลต่อบทบัญญัติของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง4ฉบับครับ เมื่อพิจารณาในรายละเอียดครับ จะเห็นได้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง4ฉบับนั้น แบ่งออกเป็นอยู่2กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มที่1กรณีของร่างของคุณหมอชลน่านศรีแก้ว และเพื่อนสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยจำนวน2ร่างนั้นเป็นเรื่องที่กล่าวถึงเรื่องของสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิของชุมชนในการดูแลรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมและมิให้มีบุคคลใด ละเมิดต่อสิทธิความเป็นชุมชนของตนเองได้ หรือเป็นสิทธิอีกหลายประการเลยครับ และเวลาที่เราพูดถึงสิทธิผมคิดว่าสังคมไทยเราเข้าใจและตระหนักดีแล้วครับว่า วันนี้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ใช่เรื่องของตะวันตก วันนี้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ได้มีการระบุครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี 2540 ในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Human Dignity นั้นคือความเป็นคนครับ ความเป็นคนที่มนุษย์เกิดมาแล้วมีความเท่าเทียมและเสมอภาคอย่างเท่ากัน นั่นคือหมวดหมู่เรื่องของสิทธิ์ซึ่งมีบทบัญญัติของการแก้ไขอยู่ทั้งหมด2ฉบับด้วยกันครับ อีก2ฉบับครับ ร่างของคุณหมอชลน่านศรีแก้วและเพื่อนสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยที่ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 159 ในร่างของท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรและคณะซึ่งรวมถึงพี่น้องประชาชน 60,000 กว่าชื่อต้องขอประทานโทษนะครับจริงๆควรจะมีมากกว่านี้แต่บังเอิญผมลงไป2ครั้งด้วยความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าตัวเองยังไม่ได้มีส่วนในการลง นี่ก็เป็นเรื่องประการสำคัญครับ ที่ยืนยันถึงที่มาที่ไปของนายกรัฐมนตรี ท่านอาจจะบอกว่าเปรียบเทียบกันมาในอดีตนายกรัฐมนตรีที่มิใช่มาจากสสนั้น มีจำนวนหนึ่งและท่านก็ตั้งคำถามอย่างน่าสนใจว่าผลงานอาจจะมากกว่า หรือไม่น้อยกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านอาจจะพูดเช่นนั้นได้ครับแต่ผมคิดว่าในสังคมที่มีความก้าวหน้าและเป็นประชาธิปไตยมีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับว่าการที่นายกมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นการยึดโยงกับอำนาจอธิปไตยที่เป็นอำนาจของพี่น้องประชาชนมากที่สุด และเช่นเดียวกันครับไม่ได้แตกต่างเป็นประการใดว่าจำเป็นที่ต้องยกเลิกบทเฉพาะกาลที่มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ครับ ผมพูดตรงนี้หลายครั้งครับ พ่อแม่ผมเกิดมากับรุ่นเดียวกับท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ ท่านผ่านเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 6 ตุลา 2519 คุณลุงผมเป็นเพื่อนเรียนนิติศาสตร์บัณฑิตกับท่านสมาชิกวุฒิสภาสมบูรณ์งามรัก ต้องขออภัยที่เอ่ยนาม เพราะท่านเห็นมาหมดครับว่าสังคมในอดีตเป็นอย่างไร พวกผมเติบโตมากับเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 235 ร้องห่มร้องไห้ยามที่มีพี่ๆนักศึกษารามคำแหงจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่ที่เผาตัวและฆ่าตัวตายเพื่อต่อต้านกับอำนาจการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ใส่บันทึกไว้ก็ได้ครับว่าเพื่อนของพ่อของเพื่อนผมคนหนึ่งคือคนที่จี้ตัวพลเอกชาติชายชุนหวัน ในวันที่มีการรัฐประหารเมื่อกุมภาพันธ์ปี 234 ผมเติบโตมากับรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งท่านศาสตราจารย์ดร.อมรจันทรสมบูรณ์และผมบอกเลยว่าหนังสือ Constitutionalism เป็นหนังสือที่ผมยังติดไว้หัวนอนอยู่สม่ำเสมอเพื่อรำลึกถึงคุณูปการ ของท่านอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์ และท่านอาจารย์อมรพูดชัดเจนครับว่ารัฐธรรมนูญที่ดีนั้นต้องมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด5ประการด้วยกัน องค์ประกอบประการที่1คืออำนาจสูงสุดของรัฐธรรมนูญในฐานะกฎหมายแม่บทของประเทศไทย นี่เป็นแนวคิดสากล เป็นแนวคิดที่ท่านศาสตราจารย์หยุดแสงอุทัยอาจารย์ของท่านประธานเนี่ยครับเป็นคนเขียนไว้ในหนังสือรัฐธรรมนูญและอาจารย์อมรเองก็นำมาใส่ไว้อีกครั้งหนึ่ง รัฐธรรมนูญที่ดีเป็นประการที่2นั้นคือการจัดโครงสร้างครับ โครงสร้างของสถาบันทางการเมืองหรืออำนาจทางการเมืองต่างๆซึ่งถูกพิสูจน์มาแล้วว่าความเข้าใจในหนังสือของมองเตสกิเออร์ ที่เรียกว่า The Spirit of Law นั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะอำนาจ3อำนาจนั้นไม่ได้มีการแบ่งแยกอย่างเบ็ดเสร็จแต่จะสร้างระบบการถ่วงดุลอำนาจซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Check and Balance ของสถาบันทางการเมืองเหล่านั้นอย่างไร องค์ประกอบประการที่3เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในรัฐธรรมนูญปี 40 และวันนี้ในรัฐธรรมนูญปี 60 กำลังถูกท้าทายอย่างยิ่งก็คือองค์กรอิสระต่างๆไม่ว่าจะยอมรับว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลหรือไม่แล้วอีกวันสองวันจะเป็นบทสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญในสังคมไทยนั้นยังจำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าอยากให้พูดลงรายละเอียดว่าผู้พิพากษา9คนชื่ออะไรผมก็พูดได้เพราะเป็นสิ่งที่อยู่ในรายงานประจำปีของศาลรัฐธรรมนูญ สมดุลหรือความเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีประการที่4ครับ ก็คือประเด็นเรื่องของการคุ้มครอง สิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชน และรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเป็นประการที่5นั้นก็คือรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการบัญญัติเหมือนวันที่เราโบกธงเขียวในเดือนตุลาคมปี 2540 ซึ่งแน่นอนรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่มีที่มาที่ไปเฉกเช่นนั้น อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาของเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ได้มีการอภิปรายไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด 8 ท่านด้วยกัน เพื่อนสมาชิก 4 ท่านก็คือสสนิติพลผิวเหมาะ สสสมชายฝั่งโสนจิตสสมานพคีรีภูวดลและสสเบญจาแสงจันทร์ ท่านได้พูดย้ำให้เห็นถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสิทธิชุมชนครับ แต่สิทธิชุมชนที่จะมีองค์กรอิสระเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุลนั้นจำเป็นต้องมาวิเคราะห์กันอีกสักนิดหนึ่งว่า ควรจะมีหรือไม่แต่นั่นคือหลักประกันว่าขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนมีสิทธิในการตัดสินใจด้วยตนเองครับ ท่านประธานครับ ผมจบนิติศาสตร์บัณฑิตแต่ผมเลือกถอดปริญญานี้ออกในหน้าทวิตเตอร์ของผม เพราะว่าวันนี้ผมคนที่เรียนกฎหมายนั้นไม่อาจตอบได้ว่าความยุติธรรมในประเทศไทยนั้นถูกเขียนไว้ในกฎหมายและถูกนำมาปฏิบัติจริงหรือไม่สสเบญจาแสงจันทร์ได้ท้าทายถึงอำนาจของการให้หลักประกันในกรณีสันนิษฐานว่าบุคคลนั้นต้องเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินหรือมีคำพิพากษาว่าเขากระทำความผิดซึ่งไม่ได้ยินในที่ประชุมสภาแห่งนี้เสียดายครับว่านั่นคือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเป็นหนึ่งใน5กระบวนการปฏิรูป ซึ่งผมได้ยินท่านสมาชิกวุฒิสภาคำนูณสิทธิสมานให้สัมภาษณ์วิทยุรัฐสภาเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาและผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญสสนิติพลผิวเหมาะและสสสมชายฝั่งชนจิตยังได้ย้ำให้เห็นถึงว่า ยังมีผู้ยากไร้อีกหลายกลุ่มเลยครับที่เข้าไม่ถึงกระบวนการการรับรองสิทธิ์ ยังมีมารดาที่ต้องเข้าไปดูแลทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด ยังมีหลักประกันนะครับซึ่งผมขออนุญาตขอบพระคุณคุณหมอชลน่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีการใส่ข้อความกลับไปในมาตรา 29/1 วงเล็บ 1 ครับที่บังเอิญว่าในปี 2550 นั้นผมเป็นคนเขียนวงเล็บนี้ด้วยตัวเองครับก็คือประเด็นเรื่องของผู้ทุพพลภาพเด็กสตรี ผู้พิการต่างๆย่อมได้รับการดูแลที่เหมาะสมในกระบวนการยุติธรรมแต่ไม่มีคำนี้ในรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นคือหมวดหมู่เนื้อหาที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ อีกหมวดหมู่หนึ่งครับ มีเพื่อนสมาชิกของผม4ท่านก็คือคุณรังสิมันต์โรม คุณธีรชัยพันธุมาศคุณจิรัตน์ทองสุวรรณและคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล ได้พูดถึง เรื่องของทีมที่มาที่ไปของการเลือกนายกรัฐมนตรี และแน่นอนครับหนีไม่พ้นที่จำเป็นจะต้องกล่าวถึงบทบาทของสมาชิกวุฒิสภา ผมขอเวลาท่านประธานอีกสัก 2-3 นาทีนะครับเพราะเป็นคนสุดท้ายและกำลังชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญครับ ผมอยากชวนเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาซึ่งผมให้ความเคารพครับ หลายคนเป็นผู้ราชการจังหวัดที่ผมทำงานด้วยอย่างสบายใจในประเด็นเรื่องการคุ้มครองเด็กสตรีในอดีตที่ผ่านมา หลายคนเป็นครูบาอาจารย์สอนผมเป็นทนายความที่ผมรับการอบรมจากท่านจนได้ดิบได้ดีมามีหน้าที่ในการเป็นทนายความ หลายคนเป็นคุณหมอที่ผมเคารพ หลายคนเป็นภาคประชาสังคมที่ผมชื่นชมท่านและเรียนรู้บทบาทของท่านในการขับเคลื่อนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในวันนี้ หลายท่านเป็นนักการทูต ที่ผมรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวและผมให้ความชื่นชมท่านมาโดยตลอด ผมอยากชวนท่านสนทนาธรรมครับ ชวนท่านสนทนาธรรมบนพื้นฐานที่ว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ที่ท่านบอกว่าจำเป็นต้องสงวนมาตรานี้ไว้ เมื่อ 2562 ท่านคิดอะไร ท่านจำได้ไหมครับประการที่หนึ่งที่ท่านจำเป็นต้องมีคำนี้ไว้ก็คือเพื่อคงเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ซึ่งวันนี้ออกมาเป็นรูปเล่มสวยงามเช่นรายงานสรุปผลการดำเนินการในปี 2564 และท่านหลายท่านก็รู้แล้วว่าการปฏิรูปประเทศไม่แล้วเสร็จตามกรอบเวลา ท่านบอกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 262 นั้นจำเป็นต้องเลือกเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งในสังคม ซึ่งวันนี้ถูกพิสูจน์นะครับว่าความขัดแย้งในสังคมยังดำรงอยู่ ท่านบอกว่าการที่ท่านจำเป็นต้องมีอำนาจหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น จำเป็นที่ต้องได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดีในนิยามของท่านผมคงไม่มาเถียงเรื่องความดีความงามศีลธรรมจรรยาครับแต่ผมอยากตั้งคำถามกับท่านว่านายกรัฐมนตรีที่ท่านเลือกท่านรู้ตัวหรือยังว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วกี่ปี ด้วยเหตุและผลแบบนี้ครับการสนทนาธรรมจำเป็นครับผมไม่สามารถที่จะใช้คำว่าอ้อนวอนอย่างที่ท่านร้องขอให้ใช้ได้แต่ผมคิดว่าประเด็นประการสำคัญก็คือว่าในเมื่อท่านรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ท่านคาดหวังการมีบทบาทมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นมิได้เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วเพราะเหตุใดท่านถึงไม่คืนอำนาจการตัดสินใจให้สภาผู้แทนราษฎร ผมจะปิดท้ายแบบนี้ครับ อ่านร่างของท่านอาจารย์สมชัยอย่างเดียวไม่เข้าใจครับ เพราะร่างของท่านอาจารย์สมชัยเป็นการพูดถึงแค่บทเฉพาะกาล แล้วนำความในมาตรา 272 วรรค 1 ออก แล้วปรับมาตรา 272 วรรค 2 ขึ้นมาเป็นวรรค 1 ที่ใช้กับกรณีที่ไม่อาจเลือกนายกรัฐมนตรีได้ แต่เพื่อพี่น้องประชาชนเข้าใจครับต้องย้อนความไปสอดคล้องกับมาตรา 159 ที่พูดถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีและร่างของพรรคเพื่อไทยนั้นพูดชัดเจนครับว่า นายกรัฐมนตรีนั้นต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นการชี้ให้เห็นว่า วันนี้ครับ ผมเชื่อมั่นว่า ท่านลดภาระและไม่มีหนี้ผูกพันใดๆกับคสช.อีกแล้วครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือนาทีวัดใจ นาทีวัดใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือหนี้ต่อพี่น้องประชาชนและผมคาดหวังว่าเสียงของทุกท่านในวันนี้จะเป็นหนึ่งในเสียงที่สนับสนุนให้มีการรับหลักการในร่างรัฐธรรมนูญทั้ง4ฉบับหรือฉบับใดฉบับหนึ่งผมเคารพท่านครูบาอาจารย์ผมผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพเป็นการส่วนตัวแต่ผมคิดว่านี่คือนาทีวัดใจที่สำคัญที่สุดและสำหรับพรรคก้าวไกลแล้วครับนาทีนี้โดยเนื้อหาโดยกระบวนการแม้เราจะเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการคืนอำนาจให้ประชาชนในการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แต่ในเมื่อเรายังเดินไปไม่ถึงจุดนั้นก็ขอให้เพื่อนสมาชิกร่วมกันกับพรรคก้าวไกลร่วมกันกับพรรคฝ่ายค้านในการรับร่างรัฐธรรมนูญทั้ง4ฉบับเพื่อนำไปสู่การพิจารณาในวาระ2และวาระ3ต่อไปนี่ไม่ใช่การอ้อนวอนแต่คือการยืนยันว่า อำนาจการตัดสินใจแทนพี่น้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนมอบและไว้วางใจอยู่ในการยกมือของเราการอภิปรายและการพูดสนับสนุนการรับร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ